รถเข้าใหม่คันนี้นะครับ สวยสปอร์ตรุ่นท็อปออปชั่นเต็มแล้วก็ทรงแฮชแบ็กด้วยนะครับ นี่คือ Mazda 2 ครับ และคันนี้นะครับ นี่คือรุ่น Mazda 2 1.3 High Plus รุ่นท็อปนะฮะเป็นสีแดงสปอร์ตแบบนี้ด้วยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน คันนี้ใครสนใจผ่อนเริ่มต้นที่ 5 เพาเท่านั้นครับ เครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร ซึ่งประหยัดน้ำมันเป็น Skyactiv G นะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในส่วนของ Mazda คันนี้ห้ามพลาดเลย เป็นรุ่นโฉมใหม่รุ่นท็อปออปชั่นเต็มด้วยครับ เปิดด้านท้ายขึ้นมาดูเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระก็มีความที่เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการพับเบาะที่นั่งแถว 2 ปรับใช้งานเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ น่าใช้งานมากราคาดีมากครับ พอเข้ามาในตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสภาพภายในถูกใจมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังคอนโซล และรวมถึงในส่วนของความทันสมัยของออปชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน ซึ่งคันนี้นะครับหน้าจอเนี่ยมีภาพคมชัดมากๆนะฮะแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ใช้งานพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังครับแล้วก็มี pop-up display ด้วยหากใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าประวัติสวยสุดอุปกรณ์ครบห้ามพลาดเด็ดขาดรถเข้าใหม่คันนี้จองให้ทันเท่านั้นพอครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นและใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทต่อเดือนคุณก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับหากพี่ๆท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่อONE2AUTOได้เลยที่เบอร์โทร 0616745885 ครับแล้วก็บอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับรถทุกคันของONE2AUTOนะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการแล้วก็คุ้มครองทั่วประเทศด้วยONE2AUTOซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ